สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่วงเวลาที่แฟนวอลเลย์บอลไทยรอคอยนะคะ ศึกชิงแชมป์โลก 2025 เนี่ย ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะ
ใช่ครับ ตื่นเต้นมาก ๆ แล้วที่สำคัญคือทีมชาติไทยเรานี่พร้อมมาก ๆ ด้วยครับ น่าจับตามองจริง
วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันเจาะลึกถึงผู้เล่นแกนหลักของทีมที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญ เป็นความหวังของเราในศึกครั้งนี้กันค่ะ
ๆ ครับผม แล้วก็จากข้อมูลล่าสุดที่ได้มานะครับ ตอนนี้นักกีฬาทุกคนในช่วงฝึกซ้อมโค้งสุดท้ายนี่ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยเลย ไม่มีใครบาดเจ็บกวนใจเลยครับ ถือเป็นข่าวดีมาก
ดีเยี่ยมเลยค่ะ ก่อนจะไปคุยเรื่องผู้เล่น มีข่าวดีมาฝากแฟนๆ ก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่เลยครับ ใครอยากเห็นฟอร์มทีมสดๆ ก่อนแข่งจริงนะ ห้ามพลาดเลย
วันอังคารที่ 19 สิงหาคมนี้ค่ะ เวลา 4 โมงเย็นที่ Indoor Stadium หัวหมาก มีแมตช์พิเศษนะคะ ทีมไทยเราจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนเลย
โห เจอจีนเลย เป็นแมตช์ฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ คือเปิดให้แฟน ๆ เข้าชมฟรีด้วยนะคะ เป็นโอกาสดีมาก ๆ ที่จะได้ไปให้กำลังใจสาว ๆ แล้วก็ดูการเตรียมทีมของเราด้วยค่ะ
ไม่ควรพลาดจริง ๆ ครับ เอาละงั้นเรามาเข้าเรื่องขุมกำลังหลัก 8 คนที่เราจะคุยกันวันนี้ดีกว่าครับ ถือเป็นแกนสำคัญของทีมไทยในทัวร์นาเมนต์นี้เลย
เริ่มกันที่เกมรุกริมเส้นก่อนเลยไหมคะ แบบว่าจัดจ้านมาก
ได้เลยครับ คนแรกที่ต้องพูดถึงเลย อัชราพรคงยศ
ๆ เพียวอัชราพรนี่หัวเสาที่ครบเครื่องมาก ประสบการณ์สูงไม่ใช่แค่ตบหนักนะคะ แต่ว่าฉลาดเล่นด้วย จังหวะสำคัญสำคัญนี่ไว้ใจได้เลย แม่นยำมาก
ใช่ครับ เป็นคนที่ทีมพึ่งได้จริง ๆ เวลาต้องการแต้ม แล้วอีกคนที่เก่งบุกอันตรายมากๆ ก็คือ พิมพิชยาก็กล่ำ
บีมพิมพิชยาในตำแหน่งบีหลังหรือออปพุไซตัวทำแต้มหลักเลย สูง 180 แล้วพลังตบนี่แบบทะลุ 310 เซนเลยนะ
โห สูงมาก ก็เลยตบเหนือบล็อกคู่แข่งได้ดี เป็นอาวุธหลักในการทะลวงเกมรับเลยครับ
แล้วจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลย บุ๋มบิ๋ม ชัชชุออน โมกศรี หัวเสาอีกคนที่ทักษะรอบด้านมาก
ใช่ครับ ชัชชุออนี้เก่งทั้งตบ ทั้งบล็อก ทั้งรับบอลแรกเลยนะ เป็นตัวทำแต้มที่หลากหลายมากๆ ทีมขาดไม่ได้จริง ๆ ครับ
ๆ สุดยอดทั้ง 3 คนเลยค่ะ จากเกมรุกริมเส้นมาดูคนคุมเกมกันบ้าง
ครับ กัปตันทีมของเราพรพันธ์เกิดปราด มือเซตหลัก
ชมพู่พรพันธ์นี่ไม่ช่วยแค่เซตบอลนะคะ แต่เหมือนเป็นสมองของทีมเลย อ่านเกมคู่ต่อสู้เก่งมาก แล้วก็ตัดสินใจเลือกว่าจะเล่นรูปแบบไหน
ประสบการณ์ของเขานี่สำคัญมาก ๆ ครับ การยืนระยะ การคุมจังหวะเกมรุกเนี่ยสุดยอดจริง
แล้วเกมรุกจะดีไม่ได้เลย ถ้าเกมรับไม่แน่น ซึ่งเราก็มีลิเบอรัลจอมเก่าใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับปิยนุชแป้นน้อย หรือเจแป้นที่แฟน ๆ เรียกกัน
เจแป้นนี่คือการอ่านทางบอล การรับลูกตบหนักๆ นิ่งมาก แม่นยำมาก เป็นกำแพงให้ทีมเลย ทำให้เราสวนกลับได้ตลอด เป็นผู้นำเกมรับจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ รับเหนียวจริง ๆ มาดูที่แดนกลางกันบ้าง ตำแหน่งบอลเร็ว เราก็มีตัวเก่งๆนะครับ
ค่ะ ใครบ้างคะ
คนแรก ทัดดาวนึกแจ้งหรือแนนครับ คนนี้เด่นเรื่องบล็อกมาก อ่านทางตบคู่แข่งได้เฉียบขาด แล้วจังหวะเข้าทำบอลเร็วก็แบบว่ารวดเร็ว สร้างปัญหาให้คู่แข่งตลอด
แล้วก็มีอีกคนมาเสริมทัพบอลเร็ว คือหัตถยาบำรุงสุขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เตยหัตถยาก็คุณภาพสูงเหมือนกัน เด่นทั้งบล็อกทั้งช่วยทำแต้มในเกมบุกด้วย การมีบอลเร็วเก่งๆสองคนแบบเนี้ยทำให้เกมเรามีมิติมากขึ้น สร้างสมดุลได้ดีมากครับ
ลงตัวมากๆค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงวันนี้ เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามาก
ครับ วิมลรัตน์ธนพันธ์ น้องไก่ middle blocker วัย 23 ปี สูง 180 เซนเท่าพิมพิชยาเลยนะ
ๆ โห สูงมากแล้วก็มีดีกรีเหรียญทองซีเกมกับแชมป์เอเชียแล้วด้วย อายุน้อยแต่เก่งมากๆ ฉายแววเด่นขึ้นเรื่อยๆ เลย
ใช่ครับ ถือเป็นกำลังสำคัญ เป็นอนาคตในตำแหน่งนี้เลย
ทั้ง 8 คนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของขุมกำลังหลักที่เราคุยกันวันนี้นะคะ แน่นอนว่าทีมไทยเรายังมีผู้เล่นเก่งๆ อีกหลายคนเลย ที่เป็นส่วนสำคัญมากๆ ไว้เราจะมาคุยถึงพวกเธอในโอกาสต่อไปนะคะ
ใช่เลยครับ ทีมชุดนี้เป็นการผสมผสานที่ผมว่าลงตัวมากๆนะ มีทั้งรุ่นพี่ประสบการณ์สูง กับผู้เล่นรุ่นใหม่ไฟแรงๆ ที่กำลังฟอร์มดีเลย บวกกับความพร้อมเต็มร้อยไม่มีใครเจ็บเนี่ย
กำลังใจจากแฟนๆ ก็เต็มเปี่ยมด้วยบรรยากาศในทีมน่าจะดีมากๆ เลยนะคะ ทุกคนคงมุ่งมั่นอยากสร้างผลงานที่ดีที่สุดในศึกชิงแชมป์โลกครั้งนี้
แน่นอนครับ ตั้งเป้าสร้างประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว
ค่ะ ทีมชาติไทยเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ก่อนการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่นี้ ด้วยส่วนผสมที่เราเห็นทั้งประสบการณ์ ความสดใหม่ แล้วก็ความมุ่งมั่นแบบเต็มร้อยขนาดนี้ ก็น่าคิดนะคะว่าอะไรจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะพาพวกเธอไปสู่ความสำเร็จ สร้างผลงานที่น่าจดจำบนเวทีระดับโลกครั้งนี้ได้
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ ฝากให้แฟนๆ ลองคิดตาม แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนกันเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะในแมตช์อุ่นเครื่องกับจีนวันที่ 19 นี้ด้วยครับ